ชอบบรรยากาศแห่งการลำเมรัยรวมวงกับคนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปรานรื่นรสบรันดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์พันก็เปิดประตูสวรรค์ฉันโซดาบันแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออย่าเกรงใจเธอเพื่อนเกอมีน้ำดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มน้ำอำพรอ้อมลมชมดาวร่วมเด็กบานรมลมเล่ามาเราโรมสมใจทุกวัน อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบยืนท่านสุนทรภู่ชินบุรทัศน์หยัดยืนยาขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย แดดร่มลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีรันดีสีทองก็มีรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปข่าวดีรำไรเลี้ยงดวงหรือไทยสหายสุรา อ้าวโซโล่หน่อยครับ อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบยืนท่านสุนทรภู่ชินบุรทัศน์หยัดยืนยาขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เมรัย แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีรันดีสีทองก็มีรันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ข่าวดีรำไรเลี้ยงดวงหรือไทยสหายสุรา ได้ไหม
สวัสดีครับ
ดีครับ
จากไหนว่าได้มาดู
สดๆนะครับ
กระมวนเยอะได้ล่ะมันตาหัดกัน
<laughs> สดๆเลยนะครับ
เวอร์สั้นจับจูด
ครับ ไม่มีกับเพิ่งหัดร้องนะครับ
ครับผมก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกัน
<laughs> ครับ
แมงไม้ก็เยอะเนาะ
ก็อาจารย์ก็เพิ่งหัดโซโล่เนาะ
แมนครับ
สดๆนะครับ
สดคำ
เพลง สหายสุรานะครับ อาจารย์ไข่ มาริฮอนน่านะครับก็ขออนุญาต cover นะครับ เป็นเพลงสนุกสนุกนะครับ
ครับบรรยากาศยามแลงอู้เสียงเขียดได้ยินเสียงเขียดอยู่พี่น้อง
เป็นเพื่อน ในวงสุรานะครับ
ครับเสียงเขียดดังม่วนๆให้ฟัง
ครับผม นี่กะ มีอิเล็กโทรนด้วยนะครับ
ครับมื้อนี้จัดของ
เปลี่ยนยาคุย <laughs>
นี่คุยกับเมีย
ครับ
จัดบรรยากาศที่ไลฟ์สดมื้อแลงครับ
ครับผมเตรียมบรรยากาศนะครับ ช่วง หัวค่ำนะ
ครับแม่นครับ
เย็นๆนะครับ
แดดลมลมตก
หายสุราเรานะครับ <laughs> เตรียมพร้อมนะครับ
นี่ละ ตั้งกงเราก็ดีเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้พยากรณ์อากาศว่าพายุจะเข้านะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้หอบสาดแดนบ่ บ่น่าดอกเนาะ
ก็ดูบรรยากาศด้วยนะครับวันนี้นะครับ
ลมก็หวนๆมาเท่านั้นล่ะบ่มีหยังดอก
ครับผม ก็มีเพลงมาฝากนะครับเพลงสหายสุรานะครับ
ครับผม
อาจารย์ไข่มาริฮวนน่านะครับผิดพลาดก็ ขออภัยด้วยนะครับสดๆ
ครับประกันได้ก็ขออภัยไว้ในที่นี้ละกันนะครับผมมันตะฮัดกันเมืองหัน
ครับ
มาแต่ตกปลา
ก็จะมีเพลงมาฝากเรื่อยๆนะครับ
ครับ
มีเพลงร้องไกด์ด้วยนะครับ
ครับแม่นครับฝากผลงานเพลงนำละกันเนาะครับ
อาจารย์เพลงของ วุฒิกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
แม่นครับ เวอร์ชัน ของพี่วุธกาฬสินธุ์ Cover
หืม
อุตส่าห์ตบมุกไม่น่าตบมุกให้เลย ไม่เล่นเลย
นี่บ่
ไม่เวอร์ชันของผมอะ cover
อ๋อ <laughs> ก็ลองไกด์ให้อาจารย์ครับ
ครับ โอเคครับผม มีอย่างไรครับ
วันนี้ก็ไปตกปลามานะครับ
ครับ ตกปลาแต่บ่ได้ปลาครับในเมื่อยซื่อๆอิหยังมันหมุนอยู่อู้กุจี
อ่ะเดี๋ยวมาเตรียม อุปกรณ์นะครับ
ครับเตรียมไลฟ์สดนะครับ
ก็ฝากไว้นำนะครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ ทุกช่อง
ครับ
ของทีมงานนะครับ อาจารย์คำใสนะครับ กกแต้นะครับ ก็ทีมงาน
จักสิเอิ้นหยังดอก
ทุกท่านเลยนะครับ
ครับผม
ในช่อง กกแต้สตูดิโอนะครับ ช่อง
ครับผม
ฝากช่องวุธกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ
ฝากช่องตัวเองก็เป็นเนาะ
เยอะ มันยังไหลนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องท่านทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องโชคดีปลอดภัยร่ำรวยมีความสุขทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
เจอกันที่ไลฟ์สดครับ
พบกันในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ